สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่น้องตังก็สิพามาเบิ่งผลงานเนาะค่ะเนาะ คือช่วงนั้นหญ้ามันหลายแฮงไหมค่ะ ตรงที่แม่ตัดบ่ค่ะ ตัดอันนี้ ตัดข้าวไหมค่ะ เกี่ยวไปให้ควายเลยเด้ค่ะ เกี่ยวทั้งหญ้าทั้งข้าวเลย หลังจากที่เราเกี่ยวได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าข้าวขึ้นไหมค่ะ ข้าวขึ้นงามค่ะ แต่ว่าหญ้าบ่มีเลยไหมค่ะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ ไอ้ตัวที่บ่ได้ตัดเห็นบ่ค่ะ มันจะเหลือง เหลืองแล้วบัดทีนี้เวลาถอดฮวงไหมค่ะ มันก็จะล้มนะคะ เห็นบ่ ต้นมันสูงๆ แบบนั้น มันจะล้ม มันก็สิบ่ได้ ถ้ามันล้มตอนที่มันถอดฮวงแล้วน่ะ มันก็จะลีบไหมค่ะ แต่ว่าคันมันล้มหลังจากที่เม็ดข้าวมันเริ่มแก่แหน่จักหน่อยหั้น มันก็จะบ่ลีบ มันก็จะได้ข้าวอยู่เนาะค่ะ แต่บัดทีนี้อันโตที่เราตัดนี่ค่ะ ตัวเนี้ยมันจะบ่ล้ม มันจะสูงกำลังพอดี แต่ว่ามาลุ้น แต่ว่าฮวงข้าวนะคะ ว่ามันสิน้อยหรือมันสิใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เวลาเก็บเกี่ยวเดี๋ยวแม่สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าฮวงข้าวมันได้ประมาณส่ำใด มันดีกว่าหรือว่าแย่กว่าที่เราบ่ตัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปทดลองเด้อค่ะเด้อ เป็นทดลองบางส่วนนะคะ คันได้ผลปีหน้าก็คืออาจจะได้เฮ็ดเกือบเบิดท่งหั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวแม่จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ